สวัสดีครับผมสายที่มิวสิกครับ วันนี้อยู่กับหลังเต่านะครับผม นี่สวยมาก จริงๆ ตัวนี้ผมสั่งของมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าผมก็ลืมไปว่าผมมีหลังเต่าอยู่ เพราะว่าหลังๆเนี่ยผมปล่อยกับพวก Les Paul กับกีตาร์โปร่งแล้วก็วินเทจเยอะมากเลย ลืมไปว่าตัวเองก็มีหลังเต่าอยู่วันนั้นลูกค้าถาม ว่ามีหลังเต่าไหมผมบอกว่าไม่มี <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้จะเป็น Adaltis นะครับผม D สิบสอง นะครับผมรุ่นอ่ารุ่น D สิบสอง ถูกแล้วอ่าขนาด 41 นิ้วนะ นี่ให้ดูก่อนลายไม้อ่าตัวนี้จะมีอ่าจะเป็นสีไม้นะครับผมสวยมากข้างหลังมี อ่ามี อี คิว สี่สไลด์ ตามนี้เลยแล้วก็ปรับ volume แล้วก็ใส่ถ่าน เก้า โวลต์ตรงนี้นะครับ โอเค ตัวนี้คอ กำลังพอดีคอเล็กไม่ไม่ถือว่าเล็กก็มากแล้วก็ไม่ใหญ่มากจนเกินไปหัวสวยมาก อ่าลูกบิดเหล็กตัน คอจะเป็นมะฮอกกานีสวยนะครับผมตัวนี้ข้างหลังก็จะเป็นไฟเบอร์ โอเคแข็งแรง touching ต่ำเล่นง่ายตัวนี้ผมปรับ touching มาไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วอยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงตัวนี้กันก่อน เดี๋ยวตั้งเสียงใหม่อีกรอบหนึ่ง เสียงดีนะตัวนี้ใช้ได้เลย อ่าเรื่องเสียงเรื่องอะไรผมจะไล่ให้ balance ทุกเส้นหมดเลยลูกค้าสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะ อ่าโอเค เดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อน อ่า เสียงก็อยู่ที่ประมาณนี้ จริงๆอะผมชอบกีตาร์หลังเต่าเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาเราเล่นแบบนี้เสียงอะมันจะพุ่งกับแอมโดยตรงเลยมันจะออกแอมโดยตรงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่น ถ้าเกิดว่าอ่าอย่างอย่างเมื่อกี้เป็นเสียงที่ผมเล่นต่อเข้ากับตู้แอมอย่างตอนนี้ผมปิดแอมแล้วนะครับปิดไมค์แล้ว แต่ตัวเนี้ยเสียงนึอ่าเสียงมันจะนิ่มๆนะครับผมคล้ายๆกีตาร์โปร่ง อ่าเนี่ยเสียงมันอยู่ที่ประมาณนี้แหละ แจ๋ว ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับผม อันนี้ สองพันแปดร้อยห้าสิบ เนี่ยผมให้ฟรีค่าส่งไปเลยสำหรับคนที่พร้อมโอนเต็มนะครับผม อ่า ฟรีค่าส่ง ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าแบบโอนเต็มอ่ะฟรีค่าส่งไปเลย ถ้าเก็บเอ่อถ้าเกิดว่าเก็บปลายทางบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผม กรณีที่เก็บปลายทางผมขออนุญาตเก็บมัดจำแค่สองร้อยบาทนะ ส่วนที่เหลือก็จ่ายปลายทางได้เลย ที่ให้เก็บมัดจำไม่ต้องถามหรอก ส่วนใหญ่คนน่าจะรู้กันดีแหละ การเก็บเอ่อเก็บมัดจำอ่ะดีที่สุดแล้วครับผม แต่ว่าดูด้วยว่าเขามีหน้าร้านเขามี ถ้าเกิดว่าผมอ่ะคุณไม่ต้องเช็คหรอก ผมมีหน้าร้านมาหลายปีแล้ว หรือไม่ก็เข้ามาที่ร้านก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่กล้ามัดจำหรือไม่กล้าโอนนะครับผม ที่ให้จับเอ่อที่ให้มัดจำอ่ะเพราะว่า เกรียนอ่ะมันชอบสั่งของสั่งของแล้วมันไม่เอาของตีกลับมาทางร้านอ่ะเสียสองต่อ อันนี้มันไม่คุ้ม อันนี้ผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอนแล้วก็พร้อมเก็บปลายทางแล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่กล้า มัดจำหรือไม่ไม่กล้า โอนยังไงก็ปล่อยผ่านได้เลยนะอ่าอันนี้ไม่เป็นไรปล่อยให้ท่านอื่นที่เขาพร้อมและส่วนใหญ่ลูกค้าผมเขาก็ เขาก็โอนกันทั้งนั้นแหละนะครับผมสองร้อยไม่โกงหรอกไม่ไม่ไม่เสียให้ไอไม่โกงให้เสียชื่อ <laughs> ไม่เสียชื่อร้านบวกกับเงินแค่สองร้อยเสียชื่อร้านไม่ไม่คุ้มกันเลย เปิดมาหลายปีแล้วโอเครายละเอียดก็ตามนี้แหละมีกระเป๋ามีปิ๊กมีสายแจ็คอะไรให้ครบหมดเลยนะครับผมกีตาร์เสียงดีขนาดสี่สิบเอ็ดนิ้วเป็นหลังเต่าข้างหลังจะเป็นไฟเบอร์ก็ถือว่าคุ้มอยู่จริงๆอะสั่งมาโอ้ เป็นอาทิตย์แล้วมั้งลืมเอามาทำรีวิวให้ <laughs> แล้วก็ลืมลงขายด้วยลืมเลยว่าตัวเองมีกีตาร์หลังเต่าอยู่กีตาร์เสียงดีนะการันตีให้เลยตัวเนี้ย อ่าอันนี้จะเป็นเสียงที่ผมต่อเข้ากับตู้แอมนะเมื่อกี้เออเป็นเป็นเสียงสดเมื่อกี้ อันนี้ผมเปิดอันนี้ผมเปิดไมค์แล้ว จริงๆอ่ะกีตาร์ถ้าเกิดว่าเล่นต่อเข้าตู้แอมอ่ะ ถามว่าให้เสียงดีไม่ดีอ่ะมันขึ้นอยู่ที่ตู้แอมของเราด้วยนะ โอเครายละเอียดก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมสนใจก็ทักแชทเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะถ้าเจอใน YouTube ก็แอดไลน์เข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยอ๋อลืมบอกไป ว่ามันมีสี sunburst ด้วยอ่าอันนี้เป็นสี sunburst นะครับผมสวยมากมี สองสีมีสีไม้กับสี sunburst ชอบสีไหนก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมถ้าเจอใน YouTube อ่ะไม่ต้องคอมเมนต์หรอกส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์เท่าไหร่อ่าถ้าสนใจพร้อมที่จะสั่งซื้อจริงๆ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้แล้วก็สั่งซื้อกันได้เลย สองพันแปดร้อยห้าสิบ อันนี้ให้ฟรีค่าส่งแบบโอนถ้าเกิดแกปลายทางก็บวกเอกเอ่อบวกอีกแค่ร้อยเดียวรายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้เลยนะครับผมตัวนี้น่าเล่นมากคุ้มอยู่ราคาพวกหลังเต่าราคาพวกนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะกับคุณภาพเสียงที่ได้ไปก็โอเคเลย โอเคขอบคุณมากครับฝากหลังเต่าด้วยนะ